เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนพฤทธิ์ ศิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาตามโครงการอนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถานกำแพงเมืองสุพรรณบุรี เพื่อร่วมพิจารณาแก้ไขปัญหาเรื่องการปรับปรุงกำแพงคูเมืองโบราณ ทางด้านตะวันตกต่อจากแนวกำแพงที่บูรณะเดิม ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุม เอ็ม ซี ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี